อย่างงามเลยค่ะพี่น้อง สวยมากมากงามงามอ่อนๆค่ะพี่น้อง <laughs> งามกระดอกระเดีย แฮงเก็บแฮงเพลินมาค่ะพี่น้อง กระเตงลูกค้าตามล่าหาของกินเด้อค่ะกับ Look Moon มื้อนี้มีแม่รัศมีไปนำ
อืมไป
ขับรถตะเวนหาผักกุ่มเนาะแม่เนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
<laughs>
ไปนั่งเอาหลาน
ให้แม่มานั่งเอาหลานเดี๋ยวข้อยสิขึ้นเอาผักกุ่มค่ะพี่น้อง อยู่นี่ที่ไหนแม่ <laughs> ที่นี่ที่ออสเตรเลียเด้อค่ะพี่น้อง
อ๋อ
<laughs> บ่แม่นบ้านเฮาเด้อ
เนาะ ไปกันไปกัน
<laughs> อืม
สามคนเลย
นี่ตะเกงกระเตงลูกหาของกินค่ะพี่น้อง ซันนี่มานำ ซันนี่มาหาผักกุ่มกับอีแม่
อัน
หิวนมอ่ะลูก กินนมก่อน
ตรงนั้นต้นอะไรเอ่ย
ไหนแม่
ฮะเหมือนลำไย ที่มันหักหักแห้งๆต้นกิ่งแห้งๆแล้วมันมี
ไม่รู้เหมือนกัน ต้องไปดูใกล้ๆหนูไม่เห็น <laughs>
ลูกด้วยใช่ไหมหรืออะไร
แม่
ลูกมัน
ต้องไปดูแม่เดินไปดู
เหรอ
เหมือนใช่ไหมเหมือนลำไยไหมโอ้โหลูกตื่นมาหนูหิวเลยนะลูก เดี๋ยวกินนมก่อนเนาะ
อืม เดี๋ยวไปนั่งกินนม
กินนมก่อนนั่งให้นมข้างถนนนี่แหละค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยแดดส่องลูก
โอ้มันเหมือนลำไยครับคนนะ
แต่ไม่ใช่ใช่ไหม กระเตงลูกหาของกินค่ะ
น่า
ตากแดด
กระปิบกระปิบตาเลย อันนี้บอแม่นบ่
ไหน
ไม่ใช่เนาะ
<laughs> มองไม่เห็น
ต้นขาว
ไม่น่าจะใช่นะ
ๆอันนี้มันคือ
นี่ค่ะพี่น้อง
นี่ไงแนว นั่งของคนดำ
<laughs>
<laughs> นั่งแทนคนดำได้
เรานั่งเสื่อของเราดีกว่า ปลอดภัยกว่า เขาก็จะขับรถไปขับรถมาเราก็จะ <laughs> เก็บผักเก็บดอกไม้ทำอะไรคะคุณตำรวจก็จะจอดรถถามว่าคุณทำอะไรหรอ
เอาใส่ต้นอะไรเล็กๆนี่หน่อยสิ
หืม
เขาเรียกอะไรนะต้นอะไร
โกงกางปะ
ตรงกลางเออต้นตรงกลาง
เออแม่เนี่ย แถวนี้ละแม่
สวยเนาะ
มัน สะอาดไหมเนี่ยแม่ กับยายนะลูกนะ อยู่กับยายเด้อเดี๋ยวแม่ไปเก็บผักก่อนนะลูกนะ อยู่กับยายนะลูกนะอยู่ข้างถนนนี่ละลูก <laughs> ตะลี่ตนลูก <laughs> โอ้ย มาค่ะ ผักกุมค่ะพี่น้องมาเด้อ ตามล่าหาผักกุมน้ำกันค่ะ ต้นน้อยๆค่ะบ่ทันได้ต้นใหญ่
มาเก็บผักกุ่มนำกันอยู่เมืองนอกค่ะพี่น้องอยู่นี่อยู่ออสเตรเลียเด้อค่ะ แดนจิงโจ้ค่ะณเมืองชาละวันน้ำเค็มเนาะค่ะ อยู่ทางเมืองดาร์วินค่ะอยู่ทางตอนเหนือของออสเตรเลียค่ะ ตอนนี้ก็เข้าช่วงฤดู
หนาวค่ะ
ดอกผักกุ่มกำลังเกิดเลยค่ะออกบานเต็มต้นเลย ก็มีคนเขาเจ้ามาเก็บไปก่อนแล้วล่ะค่ะ นี่ก็ Look Moon ก็มาเก็บ ตามคนเนาะ อยาก กินผักกุ่มตั้งแต่ปีก่อนค่ะ แต่ว่าบ่ได้ออกหาปีนี้ก็เลยมีโอกาส ได้ออกหาเนาะเห็นต้นมัน ก็ได้เก็บค่ะสิเอาไปดองค่ะคิดฮอดบ้านค่ะพี่น้อง ก็ธรรมดาเนาะค่ะของ คนอีสานบ้านเราเนาะ แม่นสิอยู่ไกลเท่าใดก็ตาม คิดฮอดบ้านก็ต้อง หาอยู่หากินคือบ้านเรานั่นล่ะค่ะ ก็เลย คิดเห็นตอนสมัยเราอยู่บ้านเนาะ ตอนสมัยเด็กน้อยค่ะ เอาควายเอางัวไปปล่อย บัดทีนี้ก็ Look Moon ก็เห็นต้นผักกุ่ม Look Moon ก็เห็นดอกมันก็ขึ้นปีนเก็บไปให้แม่ดองค่ะ คิดฮอดเพราะว่าก็มักกินนำค่ะเพราะว่า มันเอาไปดองแล้วมันแซ่บดีกินกับป่นปลาจั่งซี้น่ะค่ะกินกับปลาแดกบองแซ่บอีหลีเดะค่ะ นี่นะคะเอาบรรยากาศมาฝากเนาะค่ะ
กุ่ม หรือต้นกุ่มเนาะค่ะ
มีสรรพคุณมากมายเลยประโยชน์มากมายมหาศาลค่ะพี่น้อง ดอกที่ออกอย่างสวยงามเนี่ยค่ะ สามารถเป็นไม้ดอกไม้ประดับได้ด้วยนะคะ เนื่องจากคุณสมบัติของต้นกุ่มเนี่ยค่ะ สามารถเกิดได้ในพื้นที่ที่แห้งแล้ง ภาคอีสานเนี่ยบ้านเราแห้งแล้งปานใดก็เกิดค่ะ เกิดได้ดีพร้อม แล้วก็ผักต้นกุ่มเนี่ยสามารถทนน้ำท่วมได้นำเด้อค่ะ ทั้งทนแล้งแล้วก็ทนน้ำท่วม คือเป็นพืชที่ทนมากมากค่ะ ถึงแม้ว่าลำต้นสิเปราะบางแหน่จักหน่อยนะคะ แต่ว่าก็มีความคงทน ทนสภาพอากาศได้ค่อนข้างจะดีค่ะ สมัยก่อนเขาก็เลยนิยมเป็นต้นไม้มงคลค่ะ เขาปลูกไว้ในบ้านนำเรือนค่ะ เชื่อว่าจะทำให้ครอบครัวเนี่ยมีฐานะ มีเงินมีทองเป็นกลุ่มเป็นก้อน คือจั่งชื่อของต้นกุ่มนั่นล่ะค่ะ
พี่น้อง <laughs> ต้นแรกค่ะ ได้เท่านี้ละค่ะ เดี๋ยวมาอีกต้นหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ บ่แคร์สายตาไผทั้งนั้นค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเก็บ ผักกุ่ม เก็บผักกุ่มอยู่ออสเตรเลียนำกันค่ะ <laughs> มันคือสูงแท้ล่ะ คือสิบ่เอาได้ สูงแรงค่ะ มีหน่วยพร้อมเด้อค่ะ หน่วยเต็มเลย มีร่องรอยของคนเอานำค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเขาเจ้าเอา อันนี้หน่วยมันค่ะ หน่วยสุกค่ะ เดี๋ยวสิลองไปเพาะเบิ่งเนาะ ลางค่าเกิดเนาะ ร่องรอยของการหักเอาค่ะ เต็มเลย เขาเจ้าก็พากันมาเอาอยู่นี่ล่ะค่ะ แต่ว่า มีเบี้ยมันนำ นี่ค่ะ เบี้ยเต็มเลย ต้นนี้คือสิบ่ขึ้น โอ้ย โอ้ย บ่ขึ้นค่ะ ยาก เอาเฉพาะต้นที่ได้ นี่ค่ะ เต็มเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่งามๆค่ะ เต็มอยู่ค่ะ บานเต็มอยู่ค่ะ ต้นบ่สูงดอกค่ะ แต่ก็บ่เตี้ยค่ะ เอาบ่ถึงค่ะพี่น้อง งามๆทั้งนั้นเลยค่ะ พู้น มีรังนกพร้อมเด้อค่ะ
ทั้งในส่วนของดอกใบรากทุกส่วนของต้นกุ่มเนี่ยค่ะ มีสรรพคุณทางยาค่ะ นอกจากต้นกุ่ม สิสามารถทนแล้งทนฝนทนน้ำท่วมได้แล้วเนี่ยค่ะ รากของต้นกุ่มก็ยังมีคุณสมบัติในการ จับคุมดินค่ะ สามารถปลูกใน ริมตลิ่งเนาะค่ะ เพื่อที่จะ ช่วยเรื่องการพังทลายของดินได้ค่ะ ดังนั้น ก็ไปหามาปลูกเบิ่งเด้อค่ะ ผู้ใดที่อยากได้เนาะ ก็ผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อทาง Look Moon ได้เนาะค่ะ Look Moon สิเพาะให้แล้วก็ส่งให้เนาะ ผู้ใดอยู่ออสเตรเลียค่ะ ก็สั่งมาได้สั่งจองมาเด้อค่ะ เดี๋ยว Look Moon สิทำการเพาะขยายพันธุ์แล้วก็ส่งไปให้ทางไปรษณีย์เนาะค่ะ เปิดจองได้เนาะค่ะ จากคุณสมบัติความ เป็นไม้เนื้ออ่อนเนาะค่ะของต้นกุ่มเขาเจ้าก็ เอามาใช้ประโยชน์ในการแกะสลักค่ะ ก็ ประเภทของ แกะสลักต่างๆเนาะค่ะก็อย่างตัวอย่างก็เช่นเครื่องดนตรีค่ะ คนเมืองเขาเจ้านำต้นกุ่มเนี่ยมาทำเป็นไหข้าวค่ะพี่น้อง ในส่วนของคุณสมบัติประโยชน์ของต้นกุ่มในเรื่องของการปรุงอาหารเนี่ยค่ะ กุ่มสามารถเอามาปรุงประกอบอาหารได้หลากหลายเลยค่ะ บ่ว่าสิเป็นการดองนะคะ ทานคู่กับน้ำพริกค่ะ หรือว่าจะเอามาแกงเป็นคือจั่งแกงอ่อม แกงเลียง แกงจืด หรือว่าสิมาลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้ค่ะ หรือแม้กระทั่งสิเอามาแกงคือแกงขี้เหล็กนี่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง กุ่มนะคะมีสรรพคุณทางยามากมาย เดี๋ยวเราสิไล่ให้ฟังเนาะ Look Moon สิไล่ให้ฟังค่ะ เริ่มจากในส่วนของต้นก่อนค่ะ เปลือกต้นเนี่ยค่ะ จะเป็นยาบำรุงของสตรีค่ะ บำรุงร่างกายแก้กระษัย ตัดลมในลำไส้แก้ไข้ค่ะ ทำให้เรอนะคะ แก้อาการขับเหงื่อ แก้สะอึก เป็นยาระบาย ขับพยาธิ แก้ริดสีดวง ขับนิ่วในทางเดินปัสสาวะเด้อค่ะ ขับน้ำดี ขับน้ำเหลืองเสียในร่างกายค่ะ รวมถึงในเรื่องของการระงับพิษที่ผิวหนังเนาะค่ะ ทำเป็นยาลูกกลอนแก้อัมพฤกษ์อัมพาตได้ค่ะพี่น้อง ส่วนใบเนาะค่ะ ก็เป็นบำรุงธาตุในร่างกายค่ะ ช่วยเจริญอาหาร แก้ลมขึ้น แก้ไข้ ขับเหงื่อ แก้สะอึก ขับลม เป็นยาระบาย แก้ริดสีดวงทวาร แก้ปวดเส้น ใช้นวด ในบริเวณนวดนะคะก็ให้เลือดมาเลี้ยงร่างกายได้ค่ะ ในส่วนของดอกนะคะ มีรสเย็นนะคะ ช่วยอาการ เจ็บในตาค่ะ ช่วยอาการเจ็บในลำคอ แก้อาการครั่นเนื้อครั่นตัวค่ะ ส่วนแก่นหรือกระพี้นะคะ กะสิมีรสร้อนค่ะ แก้ริดสีดวงทวาร แก้นิ่ว ต้มดื่มแก้ปวดเมื่อย แล้วก็บำรุงร่างกายได้ค่ะพี่น้อง ส่วนรากของเพิ่นเนาะค่ะ บำรุงกำลังสตรีอย่างดีเลยค่ะพี่น้อง บำรุงธาตุในร่างกาย แก้อาการปวดท้อง แล้วก็ขับหนองค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ซ่ามเนาะค่ะ ในส่วนของกุ่มมีถึงแม้จะมีสรรพคุณทางยามากมายก็ตาม เพิ่นก็มีโทษของเพิ่นคือกันค่ะ เนื่องจากว่ากุ่มเนี่ยมีสารไฮโดรเจนไซยาไนด์ค่ะ ซึ่งเป็นสารพิษเนาะค่ะ บ่ควรรับประทานสดโดยเด็ดขาดค่ะ ควรจะทำให้สุกซะก่อน โดยการนำมาดองค่ะ หรือว่าสิต้มเพื่อกำจัดพิษเสียก่อนค่ะ
ได้อย่างหลายอยู่ค่ะพี่น้อง ถุงหนึ่งค่ะ <laughs>
ใบแก่ของกุ่มนะคะ มีพิษออกฤทธิ์ต่อระบบการไหลเวียนของเลือดค่ะ ทำให้อาเจียนมึนงง บ่รู้สึกโตนะคะ แล้วก็เฮ็ดให้หายใจลำบากค่ะ กล้ามเนื้ออ่อนเพลียกระตุก ชักก่อนจะหมดสติค่ะ แล้วก็ หาก รับประทานเข้าไปหลายๆค่ะ อาการรุนแรงภายใน 10-15 นาทีได้เลยค่ะพี่น้อง ดังนั้นหากแต่ว่าเรารับประทานพอเป็นยาแต่น้อยๆเนี่ยสรรพคุณจะเป็นยาระบายได้ค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดค่ะสำหรับในส่วนของคุณสมบัติสรรพคุณต่างๆของกุ่มค่ะ ดังนั้น Look Moon เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีกุ่มหรือต้นกุ่มเนี่ยเป็นต้นไม้ในดวงใจเนาะค่ะ หามาปลูกกันไว้ในบ้านในเรือนเด้อค่ะพี่น้อง ปลูกง่ายเป็นไม้ประดับค่ะ อยู่เมืองไทย Look Moon ก็มีต้นหน้าบ้านเลยค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็คงจะออกดอกสวยงามแล้วค่ะ ให้ได้เก็บกินเป็นประโยชน์ได้ทั้งมงคล เป็นไม้มงคล มีประโยชน์ แซ่บ เป็นยาค่ะ
นี่ค่ะ อย่างงามเลยค่ะพี่น้อง สวยมากมากงามๆอ่อนๆค่ะพี่น้อง ได้มาเต็มถุงค่ะพี่น้องค่ะ เต็มถุงเลย มันค่ำแล้วค่ะ หินสิมากัดลูก ก็เลยต้องกลับก่อนค่ะ พาลูกห้องบ่ ลองไหมแม่
No.
มาสองตัวแล้ว
เออฆ่าได้สองตัวแล้ว
ไปกลับบ้านเราเถอะลูกไป มาเด้อขวัญเอ้ยกลับบ้านเราเด้อลูกหล่าไป
ปานนี้เนาะค่ะ ต้องมีติดบ้านติดเรือนไว้แน่ล่ะค่ะ ปลูกในกระถางก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง สนใจติดต่อสั่งจองกล้าพันธุ์ต้นกุ่มเด้อค่ะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ออสเตรเลียจองมาได้เลยค่ะ ณ ตอนนี้เลยนะคะพี่น้อง